กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 นะครับ อีกนิดเดียวครับจะเข้าสู่ วันฮาโลวีนนะครับ แล้วก็จะหมดเดือน 10 เข้าสู่เดือน 11 มีเทศกาลลอยกระทง และแป๊บเดียวก็จะไปสู่ธันวาคมคริสต์มาสแล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โอ้แป๊บเดียวครับเราจะเริ่มศักราชใหม่กันอีกแล้วนะครับ เพิ่งจะ 66 ไปแป๊บเดียวจะ 67 แล้วนะครับ เวลาผ่านไปเร็วมากครับ เพราะฉะนั้นหลักอยากทำอะไรต้องรีบทำครับ อยากรวยต้องรีบรวยครับ เพราะฉะนั้นต้องมา Subscribe ติดตามช่องของเรา Follow บิลลี่บ้านผลบอลของเรานะครับ ถ้าอยากจะรวยให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าวันเวลาผ่านไป อย่างรวดเร็ว วันเวลาไม่คอยท่าและไม่คอยใครนะครับ วันนี้ผมเองบิลลี่บ้านผลบอลก็มีฟุตบอล ที่คัดมาให้กับคุณผู้ชมเนื้อเน้น 5 คู่เช่นเคยนะครับ จะเป็นคู่ใดกันบ้างเราไป เริ่มกันเลยนะครับ คู่แรกที่ผมคัดมาให้กับคุณผู้ชมครับเป็นฟุตบอลไทยลีกครับ เชียงรายยูไนเต็ดพบชลบุรี FC คู่นี้เชียงรายอยู่อันดับ 5 ของตารางพบกับชลบุรีอันดับ 12 นะครับ เชียงรายต่อ 0.5 เจอกันทั้งสองทีมเนี่ยมักจะยิงกันกระจายตลอดเลยนะครับ สกอร์สูง มากๆนะครับ วันนี้คู่นี้สูง 2.5 ครับ ผมว่ายิงเกินแน่ๆครับแต่เดี๋ยวเราดูสถิติก่อนก็ได้ครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ5 นัดหลังสุดของเชียงรายเนี่ย ต้องบอกเลยครับว่าเสมอชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 ครับชนะกับแพ้เท่ากันเลยนะครับมามีชนะขอนแก่นยูไนเต็ด 2-0 แพ้ลำพูนครับ 1-2 ชนะสุโขทัย 2-1 แพ้ทรูแบงคอก 1-2 ครับและเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 0-0 ครับ ซึ่งวิเคราะห์ฟอร์มของลีโอเชียงรายเองเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บครับแต่ว่าเกมนี้พวกเขาจะไม่สามารถใช้งานศูนย์หน้าจอมเก๋าอย่างบิลโรซิมาได้นะครับที่เจ้าตัวเนี่ยสะสมใบเหลืองครบโควต้าขณะที่ผู้เล่นคนอื่นๆครับยังพร้อมลงสนามกันอย่างครบครัน การไม่มีบิลโรซิมาเนี่ยจะทำให้ทักดนัยใจหาญครับได้กลับมาสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้ง โดยมีหัวหอกชาวเกาหลีใต้อย่างคิมจีมิน เป็นตัวความหวังในการจบสกอร์ครับส่วนแดนกลางครับ ยังคงนำมาโดย3นักเตะไทยไม่ว่าจะเป็น อาติคุณมีท้วมครับจอนาตาแวซูล่าแล้วก็กัปตันทีมอย่างศิวกรเตรียงตระกูลนะครับ ส่วนชลบุรีเองครับ5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขา ชนะ1เกมครับเสมอ2และแพ้2ครับ โอ้โหหนักไปทางเสมอกับแพ้นะครับมีเสมอขอนแก่นยูไนเต็ด 0-0 ครับแพ้โปลิศเทโร 2-3 ชนะลำพูนวอริเออร์ 1-0 ครับแพ้อุทัยธานี FC 0-2 เสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 2-2 ครับ โดยชลบุรี FC เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องของการจัดทัพนะครับเนื่องจากพวกเขาไร้นักเตะที่บาดเจ็บและติดโทษแบนไม่หนำซ้ำครับพวกเขายังได้ พักมาอย่างเต็มที่เนื่องจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีเกมให้ลงเล่นนะครับดังนั้นเกมนี้มาโกโตะ เทกุระโมรินะครับพร้อมส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดลง ล่า ชัยชนะในเกมนี้นะครับซึ่งชลบุรีจะนำมาโดยกัปตันทีมคนสำคัญอย่างกฤษดากาแมนครับ เซนเตอร์ทีมชาติไทยนะครับ ที่จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับร่วมกับ สหรัฐ สนธิสวัสดิ์ครับพร้อมกับปล่อยให้ทางด้านชาญณรงค์พรหมศรีแก้วและเบนจามินเดวิดครับคอยทำเกมรุกร่วมกับ2แข้งชาวบราซิลอย่างทางด้าน มูริโลโอลิเวล่าครับและวิลเลียนไหลล่านั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าจะให้เดาว่าโอ้โหเชียงรายจะออกหน้าไปทางชลบุรีเนี่ยเดายากครับแต่ที่แน่นอนเลยเนี่ย สูง 2.5 เนี่ยผมว่ายิงกันเกินแน่นอนครับทั้ง2ทีมมีสถิติที่ยิงคู่แข่ง กันเยอะนะครับแล้วก็เสียเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คู่นี้ฟันธงไปเลยครับ คู่นี้กดสูงไปได้เลยครับ ต่อไปครับเราไปที่ลำพูนวอริเออร์พบกับนครปฐมยูไนเต็ดครับ ลำพูนต่อเสมอครับคุณผู้ชมลำพูนอันดับทีม16ของตารางครับพบกับนครปฐมยูไนเต็ดครับ นครปฐมทีมอันดับ7นะครับ โอ้ย สองทีมนี้เนี่ย เคยเจอกันไหมเอ่ย เฮ้ย อะไรโดน ใครทำ ใครทำ ใครทำเลย ใครทำ ทำไมทำอย่างนี้ รอบที่5 ขออภัยครับเมื่อสักครู่นี้ เรามาต่อกันนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 6 นัดหลังสุดของลำพูนครับชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 4 ครับก็มีแพ้แบงคอก 0-2 แพ้ชลบุรี 1-0 ครับชนะเชียงราย 2-1 แพ้ BG 3-0 ครับเสมอ ราชบุรี 1-1 แล้วก็แพ้ท่าเรือ 3-2 ครับ ส่วนผลงาน 6 นัดหลังสุด ของนครปฐมกันบ้างครับ ก็ชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 3 ครับ เสมอประจวบ 2-2 ครับชนะอุทัย 2-1 แพ้ SCG เมืองทองครับ 3-1 ครับแล้วก็แพ้ BC โปลิศเทโรครับ นี่ไม่ใช่ SCG เลยนะครับเป็น เมืองทองยูไนเต็ดเฉยๆนะครับ แหม่ แล้วก็ แพ้ โปลิศเทโรครับ 1-2 เว็บนี้ไม่เปลี่ยนชื่อให้มันอัปเดตหน่อยนะแพ้ตราดครับ 4-3 แล้วก็ ชนะขอนแก่นยูไนเต็ด 4-2 ครับ ไปที่ชนะและฟันธงกันเลยครับ บอกไปครับนครปฐมตอนนี้เนี่ยฟอร์มดีครับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนเจ้าบ้านเองลำพูนวอริเออร์เนี่ยฟอร์มไม่ดีนะครับยังไม่ชนะใครเลยแล้ววันนี้ต่อซะด้วยครับดูทรงแล้วทีมเยือนมีภาษีที่ดีกว่าครับและนี้น่าจะออกมาเสมอกันกดรองทีมเยือนไปได้เลยครับฟันธงนครปฐมมาเอาแต้มครับ เดี๋ยวผมขอวิ่งไป เข้าห้องน้ำสักครู่นะคุณผู้ชม แน่ นะครับเรามาต่อกันเลยนะครับคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับ คู่ต่อไปครับอาร์เซนอลพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันบ้างครับ คู่นี้อาร์เซนอลพบเชฟฟิลด์นะครับ อาร์เซนอล ต่อถึง 2.5 เลยครับคุณผู้ชม เราเจอกัน 10 ครั้งหลังสุดอาร์เซนอลชนะไปถึง 6 ครับเสมอ 2 และแพ้เพียงแค่ 2 ครับ ในผลงาน 5 นัดหลังสุดนะครับของอาร์เซนอลครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ครับมีชนะบอร์นมัธ 4-0 ครับแพ้ลอง 1-2 ชนะแมนซิตี้ 1-0 ครับเสมอเชลซี 2-2 และชนะเซบีย่า 2-1 ครับ โดยนอกจากทางด้านของยูเลียนทิมเบอร์ครับที่บาดเจ็บยาวเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วอาร์เซนอลต้องเสีย 2 นักเตะตัวหลักไปจากอาการบาดเจ็บเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโทมัสปาเตียครับที่ไม่มีชื่อในเกมกับเซบีย่าและก็ทางด้านของกาเบรียลเซซุสครับที่ได้รับบาดเจ็บหลังจากทำไป 1 ประตูกับ 1 แอสซิสต์ในเกมดังกล่าวนะครับแม้จะยังไม่ชัวร์ว่าปาเต้กับเซซุสนะครับพร้อมมากน้อยแค่ไหนแต่สำหรับเกมนี้เชื่อว่าทั้งคู่ก็น่าจะไม่มีรายชื่ออยู่ในทีมอย่างแน่นอนครับดังนั้นจึงทำให้ตำแหน่งศูนย์หน้าเกมนี้น่าจะเป็นหน้าที่ของด้านเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียครับ โดยที่มีทางด้านของบูกาโยซาก้าและกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับเป็นปีกทั้งสองข้างส่วนในแดนกลางครับจะใช้ทางด้านจอร์นินโย ลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับพร้อมกับปล่อยให้ทางด้านมาตินโอเดกาดกับ ดีแคนไรท์นะครับคอยปั้นเกมนั่นเอง ส่วนผลงาน5นัดหลังสุดของเชฟฟิลด์ครับ พวกเขาแพ้รวดเลยครับ5เกมติดเลยแพ้สเปอร์ 1-2 ครับแพ้นิวคาสเซิล 0-8 แพ้เวสต์แฮม 0-2 แพ้ฟูลแลม 1-3 แล้วก็แพ้แมนยูครับ 1-2 โดยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญกับปัญหาครับ ผู้เล่นบาดเจ็บ โดยเฉพาะนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟครับเพราะ นอกจากทางด้านกัปตันทีมอย่างจอห์นอีแกนและทางด้านรองกัปตันทีมอย่างคริส บาแซมที่ปิดเทอมยาวแล้วล่าสุดทางด้านของอาเนลอาเมดออสซิสนะครับเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟอีกรายที่จะโดน อาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่ในตอนนี้นะครับ ฟันธงกันไปเลยครับอย่างที่บอกครับเจอกัน10นัดเนี่ยอาร์เซนอลชนะไปถึง6เสมอ2แล้วก็แพ้2ครับแต่ว่าชนะไม่ค่อยห่างครับแล้วก็ถ้าเราไปดูสถิติของเชฟฟิลด์เนี่ย ก็แพ้ไม่ขาดนะเนี่ยล่าสุดครับแพ้ 1-3 แพ้ 1-2 มีแค่หลุดไปเกมเดียวก็คือแพ้นิวคาสเซิลไป 0-8 นู่นครับตั้งแต่24 กันยา เพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่น่าจะหลุดไปถึง3เม็ดนะครับน่าจะแพ้ผมว่าแพ้แหละแต่ว่าแพ้ลูกเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้รองไปเลยครับฟันธงเชฟฟิลด์ซิลชัยแล้วกันนะครับซิลเงินซิลบวกอะไรดี ได้ทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ ซิลเอาแต้มเหรอซิล3แต้มไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะครับ คู่สุดท้ายครับเราไปกันที่วูฟแฮมตันพบกับนิวคาสเซิลครับ คู่นี้นิวคาสเซิลต่อ 0.75 ครับคุณผู้ชม 10 นัดหลังสุดที่เจอกันนิวคาสเซิลชนะ 2 ครับ เสมอ 4 แล้วก็ แพ้ 2 ครับเอ้ยไม่ใช่สิ ต้องเป็นชนะ 4 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ 2 เนาะ โดยผลงาน 5 นัดหลังสุดของวูฟแฮมตันก่อนนะครับพวกเขาชนะได้ 2 เกมครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 ครับ มีเสมอลูตันทาวน์ 1-1 แพ้อิปสวิชทาวน์ 2-3 ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-1 ครับเสมอแอสตันวิลล่า 1-1 แล้วก็ชนะบอร์นมัธ 2-1 ครับ โดยวูฟแฮมตันจะยังคงไม่สามารถใช้งานอูโก้ บูเอโน่ครับและทางด้านของ ชองลิสแนเบลอากาศที่มีอาการบาดเจ็บแต่ขณะเดียวกันครับพวกเขาจะได้ตัวของเนลสัน เซเมโดนะครับและมาริโอเลมิน่าพ้นโทษแบนกลับมาลงเล่นในเกมนี้ซึ่งการกลับมาของเนลสันเซเมโดเนี่ยจะทำให้เจ้าตัวกลับไปเป็นประจำการในตำแหน่งวิงแบ็กอีกครั้งนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของมาริโอเลมิน่าที่จะกลับมาประสานงานในแดนกลางร่วมกับทางด้านบูบาก้าตราโอเร่นะครับขออภัย โดยปล่อยให้กับ มาเทอุสคุนยาเปโดเนโต้ครับและทางด้านของควางฮีซานนะครับขออภัย ร่วมกันสร้างสรรค์เกมรุกนะครับ ส่วน5นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลครับพวกเขาชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้1ครับก็มีชนะเบอร์ลี่ 2-0 ชนะเปแอสเชในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ 4-1 เสมอ เวสต์แฮม 2-2 ครับชนะคริสตัลพาเลซ 4-0 แล้วก็แพ้ดอร์ทมุนด์ 0-1 ในแชมเปี้ยนลีกนะครับ โดยนอกจากทางด้านเอมิลคราฟ ฮาวิบรานนะครับและทางด้านของสเวนบอตแมนที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้ เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนิวคาสเซิลเองยังคงต้องเสีย2แนวรุกสำคัญอย่างทางด้านจาคอบเมอร์ฟี่นะครับและทางด้านอเล็กซานเดอร์ อิซักนะครับไปจากอาการบาดเจ็บเช่นกันโดยจากนี้ครับซานโดโตนาลีเนี่ยที่มีข่าวพัวพันกับการพนัน ถูกสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีลงโทษแบนด้วยการห้ามลงเล่นเป็นเวลา10 เดือนเลยนะครับ ส่วนอาการบาดเจ็บตั้งแต่ 15 นาทีแรกของทางด้านอเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ยทำให้ทางด้าน คัลลัมวิลสันนะครับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้โดยมีมิเกลอันเมรอนนะครับ กับทางด้านแอนโทนีโครดอนนะครับทำเกมทางริมเส้นขณะที่แดนกลางครับจะยังคงไม่มีทางด้านโตนาลีให้เลือกใช้งานนะครับก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับทางด้านของชอนลองสตาฟนะครับได้ยึดตัวจริงในแผนมิดฟิลด์ร่วมกับบรูโน่กิมาไรนะครับและโจลินตันนั่นเองนะครับ ฟันธงเลยแล้วกันนะครับอย่างที่บอกไปครับว่าเจอกันมา10 นัดเนี่ย ก็นิวคาสเซิล เหนือกว่าครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปครับว่าวูฟแฮมตันเองเขาก็มีดีนะครับและวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับ แต่ว่าก็ฟอร์มยังไม่แน่นอนเท่ากับนิวคาสเซิลที่ ชนะมาถึง5นัดจาก6เกมหลังสุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ 1-0 น่าจะไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นเท่าไหร่สำหรับนิวคาสเซิลนะครับฟันธงไปเลยครับกดนิวคาสเซิล รวยจริงไม่สนเจิ้นอย่างแน่นอนครับ เอาละครับอันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของการวิเคราะห์และฟันธงฟุตบอลประจำวันนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยครับ ทำอะไรก็ร่ำรวยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนฟุตบอลจากทัศนะที่ผมให้นะครับหรือทำมาหากินด้านใดก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมกดไลค์ให้ผม สักนิดหนึ่งครับ1ไลค์เท่ากับ1กำลังใจนะครับให้เราได้มี พลังทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม นี่เรามีให้ชมฟรีครับไม่ต้องไปเสียเงินเข้ากลุ่มลงกลุ่มลับกลุ่ม VIP อะไรทั้งสิ้นครับเราเองมาวิเคราะห์ พูดคุยให้กับคุณผู้ชมได้ รับชมกันอย่างฟรีๆเป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่น่าจะยากเย็นอะไรครับขอให้คุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์ให้ผมสักหนึ่งไลค์และ ก็ขอให้ พรที่ผมได้อวยไปเมื่อสักครู่นี้ เข้าไปสู่กลับไปสู่ คุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมกันแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมครับ เราเองมีช่องทาง YouTube เพียงแค่ช่องทางเดียวนะครับตอนนี้ TikTok เนี่ยลงไปแล้วชอบโดนแบนครับตอนนี้ก็เลยมีแค่ YouTube นะครับ ลงทั้งคลิปเต็ม 20 นาทีแบบนี้นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งคลิปสั้นสำหรับคนที่ต้องการ ได้ทีเด็ดอย่างรวดเร็วนะครับไม่ต้องการสถิติที่ ลึกซึ้งมากนักนะครับก็สามารถดู ใน YouTube Short ได้นะครับผมเองก็วิเคราะห์ฟันธงสั้นๆ1นาทีให้กับคุณผู้ชมได้ รับชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลงพร้อมกับคลิปนี้เลยนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ผมทั้ง2คลิปต่อวันเลยก็แล้วกันนะครับเอาละครับดูจากเวลาแล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ